สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้วิชาคณิตศาสตร์ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 เราจะมาเรียนกันในเรื่อง การหาผลบวกโดยใช้เส้นจำนวน การหาผลบวกโดยใช้เส้นจำนวน เด็กๆยังจำเส้นจำนวนได้ไหมคะ จำได้ไหมคะจำได้ วันนี้ครูแพรมีสถานการณ์ที่บอกว่า แม่มีน่องไก่ทอด 4 ชิ้น ทอดเพิ่มอีก 12 ชิ้น แม่มีน่องไก่ทอด 4 ชิ้น ทอดเพิ่มอีก 12 ชิ้น แม่มีน่องไก่ทอดทั้งหมดกี่ชิ้น แบบนี้น่องไก่ทอดจะเพิ่มขึ้นหรือลดลงคะ เพิ่มขึ้น เพราะฉะนั้นข้อนี้ต้องเป็นวิธีบวก จะได้เป็นมีอยู่ 4 ชิ้น ทอดเพิ่มอีก 12 ก็คือ 4 บวก 12 เท่ากับ จำนวนใด เราจะเริ่มจาก เอา 4 ก่อนเนาะลูกเนาะ 4 นะคะ คือ 0 ไปถึง 4 เริ่มจาก 0 ไป 4 แล้วไปต่ออีกเท่าไหร่คะ ไปต่ออีก 12 นับค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 เริ่มจาก 0 ไป 4 แล้วไปต่ออีก 12 จะได้คำตอบเท่ากับ 16 ดังนั้น 4 บวก 12 จึงเท่ากับ 16 นะคะ 4 บวก 12 จึงเท่ากับ 16 เห็นไหมคะ เริ่มจาก 4 เนี่ย แต่ไปต่ออีก 12 นี่มันช้าใช่ไหมคะไปดูอีกวิธีหนึ่ง ถ้าเป็น 12 บวก 4 ล่ะคะ ก็คือเริ่มจาก 0 ไปถึงเท่าไหร่ก่อน 0 ไปถึง 12 หลังจากนั้นไปต่ออีก 4 นับค่ะ 1 2 3 4 จาก 12 ไปต่ออีก 4 ได้ 16 เพราะฉะนั้น 12 บวก 4 จึงเท่ากับ 16 นักเรียนเห็นไหมคะ เรา ควรเป็นไงคะ เอาจำนวนมากๆใช่ไหมมาเริ่มก่อนใช่ไหมคะอ้าวข้อต่อมา9บวก3เท่ากับจำนวนใด9บวก3เท่ากับจำนวนใด เริ่มที่9 0ไปถึง9แล้วไปต่ออีก3 1 2 3 9บวก3จึงได้คำตอบเท่ากับ12เห็นไหมคะต่อไป15บวก3ก็ต้องเริ่มจาก0ไป เริ่มจาก 0 ไป 15 หลังจากนั้นไปต่ออีกเท่าไหร่ ไปต่ออีก 3 1 2 3 ดังนั้น 15 บวก 3 จึงเท่ากับ 18 15 บวก 3 จึงเท่ากับ 18 เอาอีกข้อหนึ่ง 4 บวก 16 นักเรียนจะเริ่มจาก 0 ไปเท่าไหร่ 0 ไป 4 หรือ 0 ไป 16 0 ไป 16 แล้วไปต่ออีก 4 นับ 1 2 3 4 เราจึงได้คำตอบว่า 4 บวก 16 นั้นเท่ากับ 20 4 บวก 16 นั้นเท่ากับ 20 คราวนี้นักเรียนนะคะ ดูในหนังสือเรียน หนังสือเรียนเล่มสีม่วงๆนะคะ ไปที่หน้า 207 หนังสือเรียนเล่มสีม่วงๆไปที่หน้า 207 เขาบอกว่าให้หาผลบวกโดยใช้เส้นจำนวน หาผลบวกโดยใช้เส้นจำนวน จากครั้งที่แล้วเราจะต้องเริ่มจาก 0 ไป 8 ใช่ไหมคะ คราวนี้เราไม่เอาแล้ว เราจะเริ่มจาก 8 เลย เห็นไหมที่ครูแพรขีดเส้นใต้เริ่มจาก 8 แล้วไปต่ออีก 5 ไปค่ะ 1 2 3 4 5 ดังนั้น 8 บวก 5 จึงเท่ากับ 13 8 บวก 5 จึงเท่ากับ 13 นะคะ เห็นไหมคะ ถ้าเริ่มจาก 0 มันช้าใช่ไหมลูก เราเริ่มจาก 8 เลย ต่อไป 13 บวก 6 หนูจะเริ่มจากไหนคะ 6 หรือ 13 เริ่มจาก 13 ไปอีก 6 นับ 1 2 3 4 5 6 ได้คำตอบเป็น 19 เราจึงบอกว่า 13 บวก 6 นั้นเท่ากับ 19 เห็นไหมคะ ไม่ยากเลยเนาะลูกเนาะ ต่อไป 5 บวก 12 5 บวก 12 ดูสิคะนักเรียนจะเริ่มจากจำนวนไหน 5 หรือ 12 เราเริ่มจาก 12 ไปอีก 5 1 2 3 4 5 15 บวก 12 หรือ 12 บวก 5 จึงเท่ากับ 17 5 บวก 12 จึงเท่ากับ 17 เห็นไหมคะ วันนี้ครูแพรนะคะ จะให้นักเรียนหาผลบวกโดยใช้เส้นจำนวนในแบบฝึกหัด 5.2 แบบฝึกหัด 5.2 ในหนังสือเล่มสีขาว อยู่ที่หน้า 123 ถึงหน้า 125 อยู่ในหน้า 123 ถึงหน้า 125ให้นักเรียนลงมือทำนะคะ อย่าลืม เริ่มจากตัวไหนก็โยงไป เวลาโยงเราเดินไปข้างหน้าใช่ไหมคะ เราเดินไปข้างหน้า อย่าลืมหัวลูกศรนะคะสำหรับวันนี้ครูแพรขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ